ท่านเลิกนะ ถ้าท่านไม่เลิกท่าน ชาวบ้านรับไม่ได้นะพระกินเหล้านี่ ถ้าท่านเลิกปุ๊บก็คุยแต่บางคนไม่ถามไม่อะไรเลยไล่วัดอย่างเดียวนะท่านขาดไปหนึ่งคนแล้ว น่าจะได้มี พระช่วยกวาดวัดกวาดวา ท่านก็อยู่คนเดียวเหนื่อยไหมอ่ะ ฮะ เหนื่อยเหมือนกับวัด ที่บ้านผม พระท่านเอาหมามาเลี้ยงแล้วหมามันอะไรหมามันไปกัดไก่ชาวบ้านท่านก็เลยว่าเอาไปไปไปจะไปทำอะไรก็ไปหมานี่ โยมเอาไปเขาก็ไม่เอาไปเลี้ยงต่อเพราะมันกัดไก่
หมาผมก็กัดประจำพระอาจารย์
แล้ว
ผมบอกว่ามันเข้ามาในวัดก็เรื่องของมันหนู
ทีนี้มันกัดแล้วถ้าให้ชาวบ้านไปเขาจะเอาไปเลี้ยงต่อมันกัดไก่ชาวบ้านอ่ะเขาไปทำอะไร
ข้าว
ฆ่าครับ วันนี้พอเอาไปฆ่าปุ๊บเจ้าอาวาสไม่พอใจมากหรือหาว่า เอาหมาไปให้คนแล้วไม่ให้ไปเอาไปฆ่า
หมดเลยหมาผม
คือท่านให้ไปน่ะท่านก็แล้วแต่จะเอาไปใช่ไหมเพราะเอาไว้ในวัดไม่ได้มันไปกัดไก่ชาวบ้านข้างวัดไง มันเราเจ้าจะเป็นเจ้าของต้องรับผิดชอบสุเขาจะเอาไปทำอะไรเขาก็ไม่ไปเลี้ยงอยู่แล้ว ครับบ้านอีสานเราเนี่ยไม่เอาไว้ไม่เลี้ยงถ้าหมากัดไก่น่ะมันกัดทั้งคอกเลยยังไหวไหมล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวบ้านผมก็เลี้ยงไม่กิน
แล้ว เขาจะไม่เลี้ยงครับพวกคือไม่เลี้ยง พระเจ้าวาดไม่พอใจ ก็ ไม่ให้อยู่วัด แต่รู้ไหมตอนท่านอยู่พระองค์นี้กวาดวัดทั้งวันครับเป็นพระมีลักษณะไม่ค่อยเต็มนะ
เออ
กวาดทั้งวัน วัดไม่มีใบไม้เลยครับ
แผนดี
พอท่านไม่อยู่
ลบ
ก็อยู่เจ้าวาดองค์เดียวไหวเลยครับวัดตั้ง 3-4 ไร่นะ ตอนท่านอยู่นะเพราะผมไปวัดบ่อยวัดบ้านเกิดผมใบไม้ไม่มีเสื้อใบขยันคือคนแบบจะว่าเต็มร้อยก็ไม่เต็มเกินบาทน่ะ
อ๋อ
ไม่มาเลย
มันจะมี
กวาดเช้ากวาดเย็นใบไม้ไม่มีเลยครับ
จะมี
พอท่านมาอยู่ปุ๊บวัดรกเลยครับ ผมกำลังจะบอกว่าไม่ใช่ว่าท่านทำอย่างนั้น ท่านผิดนะครับท่านก็ผิดแต่ดูว่าผิดแค่ไหนอปาจิตตีเอาเรียกมาคุยซะเลิกได้ก็เลิกถ้าเลิกไม่ได้ท่านก็พิจารณาตัวเองฉันข้าวเย็นก็เหมือนกันเจ็ดเพราะฉันข้าวเย็นบางทีหมอเขาให้ท่านเป็นโรคเริ่มมาบวช เวลากินยาถ้าไม่กินมันกำเริบยาก็นี้ต้องให้กินข้าวเย็นด้วยมันกัดกระเพาะก็ต้องดูเหตุผลครับเรียกมาคุย กินข้าวเย็นก็แค่ปาจิตตีครับไม่ใช่ฆ่าคน อันนี้เหมือนกับฆ่าคนเลย ที่ผมกำลังพูดเนี่ยไม่ได้หมายความท่านไม่ผิดแต่ให้ดูว่าผิดแค่ไหนไปจีนไปเวียดนามเหมือนกันผมก็ต้องปรับตัวไปเหนืออำเภอเวียงป่าเป้า
เขตนี้เกินครับเขตโคราชครับ อันนั้นก็เหมือนที่พระอาจารย์ว่าเหมือนกับฆ่าคนเลย
ครับ
ถ้ากินข้าวมันก็ฆ่าคนเลยกินไร
โอ้ อยู่วัดไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว
ผมถึงบอกว่าเวลาพูดถึงเรื่องถ้าผิดก็ต้องดูว่ามันสากลไหมหรือผิดเฉพาะวินัยพระถ้าผิดวินัยพระก็เป็นเรื่องของพระก็คุยกันนะ
กินเหล้ากินอะไร
ไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านเลยนะเป็นเรื่องคุยของพระ
อย่างนู้น เขามองกันแบบมองว่าเป็นความผิดร้าย
เพราะว่าอะไรเพราะเราไม่สอนโยมด้วยครับ
แถวอีสานนะ
ฮะ
ส่วนมากในแถวบ้าน
ครับครับผมถึงบอกว่า
แต่เขียนนี่ไม่เป็นไรเราเขียนที่
ก็ต้องดูว่า ผมก็ถึงบอกว่าพอพระองค์นี้มาอยู่วัดมีแต่ใบไม้ พอวัดสกปรก เป็นไงล่ะวัดหน้าอยู่หน้าอาศัยไหมโยมญาติโยมมาก็เริ่มบ่นแล้วครับทีนี้ องค์นั้นก็ ไม่ได้อยู่แล้ว ท่านจะกล้ามาอยู่ครับแต่ตอนท่านอยู่แล้วครับ กวาดวัดวันละ3 เวลา นะ เป็นพระเกินบาทนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับว่าคุยไม่รู้เรื่องคุยรู้เรื่องอยู่แต่ท่านก็กวาดวัดผมไปปุ๊บนี่ บางทีท่านพักผมก็ไปกวาดท่านเก็บหมดเลยนะครับที่ผมกองไว้ท่านเก็บหมดเลยครับ ไม่มีเลยครับใบไม้ในวัดนะ มันต้องพูดถึง 3-4 ไร่ท่าน เช้าเย็นเช้าเย็นท่านกวาดตี 5ท่านก็ตื่นแล้วกวาดใบไม้ครับ ถูศาลาเจ้าวาดสบายเลยก็ตอนท่านอยู่ ผมกำลังจะพูดว่าบางอย่างก็ต้องดูบริบท context ครับจบอ่ะ บรรทัดที่2มีอะไร
ทักษะ
วัฒนธรรมภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร เอาทีละบรรทัดเอาทีละบรรทัด culture ผมสอนวันอาทิตย์ตอนเช้า culture วัฒนธรรมต้องรู้ว่าจะ culture mean the way of life วิถีชีวิตคือ
ความเชื่อ
วัฒนธรรมภาษาก็ใช่วัฒนธรรมอาหารการกินก็ใช่ความเชื่อก็ใช่ศาสนาก็ใช่ พวกนี้เป็นวัฒนธรรมชุดแต่งกายก็ใช่ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนี่พอพูดถึงวัฒนธรรมเราจึงแปลว่าวิถีชีวิต แล้วภาษาอังกฤษเรียกว่า the way of life ภาษาอังกฤษคือ culture
ความเชื่อ
เนี่ย culture เราไปอยู่ประเทศไหนก็ต้องรู้จัก culture เขาด้วย
วัฒนธรรม
ฮะ เช่นถ้าโยมเขาจะมาขอจับมือนี่ต่างชาติแต่เราบอกไม่ได้ มาแบบมาจากยุโรปเลยคนเขามาชื่นชมพระไทยมาเลยเขาอยากจะถ่ายรูปไม่ได้ถอย เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าเรา เขาอาจจะคิดว่าเรารังเกียจเขาแบบนี้นี่คือวัฒนธรรมครับ
เขาไม่รู้ว่าเรา
ใช่อาจารย์เราต้องเข้าใจวัฒนธรรมไทยพระเหมือนกัน
ต้อง
คนไทยถือหัวจะไม่จะไปจับหัวพระ ใช่ไหม แต่ฝรั่งก็ถือตีนอย่าไปเหยียบตีนเขา เราถือหัวตีนเหยียบไม่เท่าไหร่จะจับหัว นี่วัฒนธรรมเราอ่ะจบ culture บรรทัดที่สองมีอะไรไหม
ทักษะแล้ว
ทักษะภาษาอังกฤษว่า skill
skill
skill ก็คือทักษะว่าทำอะไรเป็นบ้างภาษาอังกฤษว่า what can you do your skill เขาจะมี skill วงเล็บว่าภาษาอังกฤษเป็นไง fluent ชำนาญ ลาว fluent Chinese basic พื้นฐานแค่ได้แค่พื้นฐาน computer fluent เวลาเราไปกรอกข้อความที่เป็นแบบฟอร์มภาษาอังกฤษมันจะมี
เอา
ว่า
skill
skill แปลว่าทักษะคุณอะแล้วก็จะมีตัวเลือก1 2 3 4 5แล้วก็จะมีให้เลือกว่า ถ้าแบบว่าภาษาอังกฤษเป็นยังไง พื้นฐานก็จะ basic แต่บอกว่าชำนาญมาเลยก็เป็น fluent เขาจะมีให้เลือกกับ fluent แปลว่าคล่องแคล่ว fluent นะนั้นอะไรกี้พูดถึงเรื่องทักษะคือ skill what can you do that your skill แบบพระอาจารย์นี่ภาษาอังกฤษก็ fluent ภาษาไทย fluent ภาษาลาว fluent Chinese ก็จะเป็น basic ภาษาจีนก็จะประมาณพื้นฐานไม่เก่งกันแต่พื้นฐาน ก็เรียนว่างๆก็เรียนภาษาเวียดนามก็นิดหน่อย นิดหน่อย
เป็นประโยชน์
ครับจีนกับเวียดนามนะโอเคจบแล้ว skill
เรา
อะไรอีกครับต่อเลยครับ
สื่อสาร
สื่อสารภาษาอังกฤษคือ media
มีเดีย
ครับแปลว่าสื่อครับถ้าสื่อสารเป็น communication media แปลว่าสื่อเฉยๆ media แปลว่าสื่อถ้าการสื่อสารคือ communication การสื่อสารคือ พูดไปแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูด
คือผมเห็นที่บริษัทที่มันตั้งที่เกี่ยวกับพวกบันเทิงนะ ที่ลงท้ายว่ามีเดีย
media media สื่อเนี่ยมันมีหลายแบบสื่อเป็นภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหว มันก็มีสื่อหมดเลยครับอะไรที่เราอาจจะเอาไปนำเสนอเป็นเรื่องสื่อหมดเลยอาจจะเป็นวิดีโอเป็นภาพ นะ ใช่ไหม
มีเดีย
ใช่เรียกว่า media หมดเลย media ก็จะมีภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว ที่เขาไปทำสื่อนะสื่อสั้นสื่อยาวก็ media หมดเลยถ้าการสื่อสารคือ communication
Communication
การสื่อสารเนี่ยก็คือการ พูดการนำเสนอที่ทำให้คนอื่นเขาเข้าใจในสิ่งที่เรา สื่อไปเช่นพูดแล้วเขารู้เรื่องอย่างนี้ แบบ เขาจะมาถ่ายรูปด้วยก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่จับใครนะ
แล้วพระอาจารย์ไม่ขึ้นสไลด์ให้ไอ้ที่ประโยคที่อธิบายเขาสั้นๆที่
ฮะ ไหนครับ
ผมถามพระอาจารย์ว่าให้อธิบายชาวต่างชาติว่าทำไมถึงไม่ต้องมาจับพระนะ
อะไร อ๋อ เราก็จะบอกว่า
เขียนให้หน่อย
อ๋อได้ เดี๋ยว
ผมไม่ฟ้อง
ได้เขียนให้ สมมุติเราจะอธิบายใช่ไหมครับ เราจะอธิบายให้ ต่างชาติรู้ context ไปแล้วเอาทุกคำที่ว่าเอาเรียงมาเมื่อกี้ถามอะไรบ้างผมจะได้พิมพ์